ลำเภามองดูคนสามคนที่เดินเข้ามาในห้อง ด้วยความไม่วางใจ ถุงที่คลุมศีรษะแต่ละคน มีรูเจาะให้เห็นแต่ตาและจมูกเท่านั้น ทำให้หล่อนไม่สามารถบอกได้ว่า คนทั้งสามเป็นเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการชุดเดิม ที่หล่อนรู้จักดี หรือเป็นเจ้าหน้าที่ชุดใหม่ที่มากับเฮลิคอปเตอร์ แต่จะเป็นใครก็ตาม นายพันตำรวจโทสาวรู้ว่า วินาทีวิกฤตอีกวินาทีหนึ่ง ได้มาถึงแล้ว เฮลิคอปเตอร์เครื่องนั้นใช้เวลาค่อนข้างนาน กว่าจะร่อนลงจอดบนลานที่เตรียมไว้ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแห่งนั้นได้ หมอกตอนใกล้รุ่งเป็นอุปสรรคที่นักบินทุกคน ซึ่งบินเข้าออกประจำในภูมิประเทศภาคเหนือของประเทศรังเกียจ มันอาจจะทำให้ภารกิจสำคัญต้องเลื่อนออกไปอีกเป็นชั่วโมง หรือเป็นวัน หรือต้องถูกยกเลิกไปเลย แต่เช้าวันนั้นหมอกที่อุ้มผางบางกว่าทุกวัน นักบินนำเครื่องบินวนเวียนอยู่พักหนึ่ง ก็แลเห็นไฟสัญญาณลานจอด และนำเครื่องล่อนลงจอดได้ คนทั้งสามเดินตรงเข้ามาที่ลำเภา สองคนเข้าประชิดร่างของนายตำรวจสันติบาลสาว ทั้งซ้ายและขวา ขณะที่คนที่อยู่ข้างซ้ายของหล่อนเอามือจับแขนลำเภาไว้อย่างมั่นคงนั้น ชายคนที่สามก็เปิดกระเป๋าที่ถือมาออก แล้วหยิบหลอดและเข็มสำหรับฉีดยาออกมา ลำเภาปล่อยให้ชายผู้นั้นแทงต้นแขนซ้ายของหล่อนอย่างชำนิชำนาญด้วยเข็มฉีดยา หล่อนรู้ก่อนแล้วจากคำบอกเล่าของเจษฎา ว่าหล่อนคงจะต้องถูกทำให้สลบ หรือสิ้นสติเสียก่อนที่จะถูกย้ายออกไป เจษฎาบอกว่า ถ้าหากเขาหรือคนของเขา ได้รับมอบหมาย ยาที่ใช้ฉีดก็จะเป็นแต่เพียงน้ำกลั่น และขอให้ลำเภาแกล้งทำเป็นสิ้นสติ แต่ลำเภาขานไม่ยอมรับแผนนั้น หล่อนเห็นว่ามันตื้นเกินไป และถ้าหากใครจับได้ว่าหล่อนไม่ได้สลบจริงๆเจษฎากับชุดปฏิบัติการของเขา ก็จะต้องตกอยู่ในฐานะลำบากอย่างแน่นอน ลำเภาบอกว่า เมื่อเป็นที่แน่ใจแล้วว่า หล่อนจะไม่ถูกสังหารหรือทำร้าย หล่อนก็เต็มใจที่จะให้บลาโบหรือผู้บงการแผนนั้นทำให้หล่อนสลบ เพราะถึงอย่างไร ระหว่างการเดินทาง หล่อนก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้อยู่แล้ว ยาสลบออกฤทธิ์เร็วดังที่หล่อนคาด พอเริ่มรู้สึกง่วง ลำเภาก็ทำตามที่เคยได้รับการฝึกมา ทั้งจากบลาโบและจากวัด คือทำสมาธิด้วยอานาปานสติ หยุดคิดถึงเรื่องอื่นใดทั้งสิ้น ทั้งอดีตและอนาคต ทั้งที่ใกล้และไกลตัว หากนึกถึงแต่เพียงลมหายใจ ที่กำลังเข้าและออกอยู่ แต่แม้ในขณะที่นึกว่าตนกำลังจะหมดสตินั้นเอง หล่อนก็เห็นธนุษนิลาไลย ชายร่างสูงผิวคล้ำ คนที่หล่อนรักผู้นั้นอยู่ในกาสาวพัส อันเป็นเครื่องแบบของพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีล ท่าทางของเขาสำรวมระวังกายอย่างเคร่งครัด น่าเลื่อมใส เขายืนนิ่งอยู่ตรงหน้าหล่อน แต่มองต่ำเหมือนกับไม่เห็นหรือไม่ดูหล่อน ลำเภารู้สึกว่า ผิวกายของพระภิกษุรูปนั้นเปล่งปลั่ง และสว่างเหมือนกับอาบอยู่ด้วยแสงสีทอง ลำเภาอยากจะเข้าไปกอด แต่แล้วก็ชะงัก เพราะตระหนักในเพศที่ต่างกัน ระหว่างสมณะผู้นั้นกับตัวหล่อน ความรู้สึกผูกพันระหว่างหญิงและชาย ที่ครอบงำหล่อนมาเป็นเวลานาน เหือดหายลงทันที แล้วหล่อนก็ได้ยินเสียงธนุษเอ่ยด้วยเสียงทุ้มลึก ที่คุ้นหูว่า อย่าติดอยู่ในสิ่งที่เรารักหรือไม่รัก การพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเป็นทุกข์ การพบเห็นแต่สิ่งที่ไม่รักก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นไม่ควรรักสิ่งใด เพราะพลัดพรากจากของรัก เป็นทุกข์ ผู้ที่หมดความรักและไม่รักแล้ว เครื่องผูกพันก็พลอยหมดไปด้วย ลำเภาจำได้ทันทีว่า ประโยคที่ธนุษกล่าวนั้นเป็นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า หล่อนเคยได้ยินพระอาจารย์หลายรูป และแม่ชีหลายคนที่เป็นครูสอนสมาธิหรือกรรมฐานของหล่อนกล่าวในทำนองนั้นซ้ำๆซากๆครั้งแล้วก็ครั้งเล่า ทุกครั้งที่ได้ยิน หล่อนยอมรับว่า จะเป็นคนหรือสิ่งของก็ตาม เมื่อเกิด หรือเกิดมีขึ้นมาแล้ว ล้วนอยู่ใต้กฎไตรลักษณ์ทั้งสิ้น ธนุษก็เหมือนกับคนหรือสัตว์อื่นๆ เขาเปลี่ยนแปลงไปทุกขณะจิต หรือเร็วกว่าขณะจิตด้วยซ้ำไป เขากำลังแก่ลง และวันหนึ่ง เขาจะต้องเจ็บป่วย และจะต้องตาย แต่ทั้งถังที่รู้เช่นนั้น และทั้งถังที่มีการศึกษาสูงและฟังเหตุฟังผล ลำเภาก็ยังไม่สามารถจะปลงใจเชื่อ ไม่สามารถจะหักห้ามใจมิให้รัก ผูกพันและเป็นห่วงธนุษได้ ความใกล้ชิดในอดีต ทั้งในขณะที่เผชิญอันตรายในสนามด้วยกัน และทั้งในขณะที่ทั้งหล่อนและเขา ยินดีและเพลิดเพลินอยู่กับเวลา ที่มีสุขและไหลอันตราย ทำให้ลำเภารู้สึกแนบแน่นอยู่กับธนุษ หล่อนมองไม่เห็นหนังเนื้อกระดูก และอวัยวะที่ประกอบกันขึ้นเป็นตัวเขา ซึ่งกำลังเปลี่ยนแปลง ทรุดโทรม และจะต้องเน่าเปื่อยในที่สุด ลำเภามองเห็นแต่ความเป็นชายชาตรีของเขา ความเก่งกาจกล้าหาญที่หล่อนนิยมยกย่อง ลำเภามีแต่ความรู้สึกว่า ชายร่างสูงผิวคล้ำผู้นั้นจะเป็นที่พึ่งที่แข็งแกร่งและทนทาน ที่จะให้ความอบอุ่น และป้องกันภยันอันตรายนานาชนิดให้แก่หล่อนได้ตลอดไป และแน่นอน หล่อนระลึกถึงและผูกพันในสัมผัสที่หล่อนและเขาเคยให้แก่กันและกัน และปรารถนาที่จะได้สัมผัสนั้นอีก แต่การฝึกอบรมสมาธิหรือกรรมฐานที่ลำเภาได้จากวัด จากพระอาจารย์รูปต่างๆ และจากแม่ชีผู้มีอาวุโสกว่า ก็มิใช่ว่าจะไร้อิทธิพลเสียเลยทีเดียว ในทันทีที่ตระหนักว่าตนกำลังฟุ้งซ่าน และหนอมเอียงไปทางโลก สติก็กลับคืนมาสู่นายตำรวจสันติบาลสาวอย่างฉับพลันทันที ลำเภาตำหนิตนเอง แล้วก็เริ่มตั้งสติทำสมาธิใหม่ ก่อนที่สติสัมปชัญญะจะสิ้นไปเพราะพิษของยาสลบนั้นเอง จิตของลำเภาก็สงบระงับลงโดยสมบูรณ์ แม้จะคาดหมายไว้ก่อนแล้ว แต่ธนุษนิลาไล ก็ไม่ได้รู้สึกยินดีนัก ที่เขาต้องตกเป็นเชลยอย่างยืดเยื้อเช่นนั้น ด็อกเตอร์วิเลบหรือนาง ธิดาสาวคนสวยของนำพลเตือนเขาแล้วว่า หน้ากากที่จำแลงเขาให้กลายเป็นด็อกเตอร์อานันต์กฤษณามิตรนั้น ถ้าสวมติดต่อกันไปนานๆ น้ำยาที่ยืดหน้ากากไว้กับหน้าของเขา จะเสื่อมคุณภาพลง และจะทำให้แรงยืดน้อยลง หน้ากากอาจจะเริ่มหลวม ทำความรำคาญให้แก่ผู้สวม และผู้อื่น อาจจับได้ว่า มันไม่ใช่ใบหน้าที่แท้จริงของเขา แต่ธนุษไม่อยู่ในฐานะที่จะแก้อะไรได้ เมื่อตนกำลังตกอยู่ในฐานะเป็นเฉลยเช่นในขณะนั้น ธนุษรู้ดีว่าเขาไม่ได้ตกอยู่ในภาวะที่คับขันหลายแรงอย่างใด เพราะชุดปฏิบัติการผสมของไพศาลและนำพล กำลังเฝ้าติดตามดูสถานการณ์อยู่โดยทางวิทยุอย่างใกล้ชิด หากมีความจำเป็น เขาเพียงแต่ให้สัญญาณเป็นรหัสไปทางเครื่องส่งวิทยุขนาดจิ๋ว ที่ซ่อนอยู่ที่ส้นรองเท้า ธนุษก็เชื่อว่าชุดปฏิบัติการจะสามารถจู่โจมเข้ามาช่วยเหลือเขาได้ทันที ในระหว่างนั้น อดีตหัวหน้ากองกำลังปราบปรามโจรก่อการร้าย เชื่อว่า ตนสามารถประวิงเวลาไว้ได้ โดยไม่ได้รับอันตรายหลายแรงเกินควรจากฝ่ายตรงกันข้าม เมื่อตกอยู่ในพันธนาการอันแข็งแรงเช่นนั้น และไม่มีอะไรอย่างอื่นที่จะทำได้ ธนุษก็ปฏิบัติดังที่เคยปฏิบัติเสมอมา คือพักใจด้วยสมาธิ เขาปล่อยร่างกายให้อยู่ในท่านั้น คือนั่งเก้าอี้ห้อยเท้ามือไพล่หลังอยู่ในกุญแจมือ โดยไม่ต่อสู้ดิ้นรน ไม่เคลื่อนไหว ไม่นึกถึงสิ่งอื่นใดทั้งสิ้น นอกจากลมหายใจที่กำลังเข้าและออก ความมหัศจรรย์แห่งจิตที่สงบ เป็นสิ่งที่ธนุษได้ตระหนักด้วยตนเองมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ธนุษรู้ว่าปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เป็นผลของจิตที่สงบอย่างแน่นอน ในอดีตเขาไม่เคยคิด ที่จะใช้พลังจิตเพื่อการอื่นใด นอกจากใช้พิจารณาสภาวะธรรม ให้เข้าใจว่าสิ่งที่เขาผ่านพบประสบอยู่นั้น จะเป็นเมื่อใด ใหญ่หรือน้อย ถูกใจหรือไม่ถูกใจ แท้จริงล้วนอยู่ใต้กฎแห่งไตรลักษณ์ คือเป็นอนิจจัง ทุกขังและอนัตตาทั้งสิ้น แม้ปรากฏการณ์ที่ส่อความสามารถพิเศษพิสดาร เช่นการที่ผู้ควบคุมทั้งสองคน ไม่สามารถจะแลเห็นตัวเขา ทั้งๆที่เขายังนั่งอยู่ด้วยกันตรงนั้น ธนุษก็เพียงแต่รับรู้และบอกตนเองว่า ปรากฏการณ์นั้นก็เป็นอนิจจัง ทุกขังและอนัตตาเช่นเดียวกัน ธนุษเชื่อด้วยว่าด้วยอำนาจของฌาน เขาอาจจะหายตัวได้หรือเหาะเหินเดินอากาศ หรือทำปาฏิหาริย์อย่างอื่นได้ แต่แล้วเขาก็จะหนีสภาวะธรรมไม่พ้น ต้องแก่ต้องเจ็บไข้ และต้องตายอย่างแน่นอน ธนุษหวนระลึกถึงคำสอนของครูอาจารย์ท่านต่างๆ โดยเฉพาะของพระท่านอาจารย์บ้าง ผู้ที่เขาใกล้ชิดและผูกพันที่สุดรูปหนึ่ง พระภิกษุรูปนั้นเคยบอกเขาเสมอว่า พลังอันเกิดแต่จิตสงบนั้น สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ไม่จำกัด และให้ผลได้อย่างลึกล้ำและกว้างขวาง จนคนธรรมดาเห็นเป็นเรื่องตบตาและเหลือเชื่อ ก่อนพระพุทธเจ้าก็เคยมีผู้ที่เอาพลังจิตไปใช้ในรูปต่างๆกันแล้วเยอะแยะ เช่น พวกโยคี พวกฤาษีเป็นต้น แต่พระพุทธเจ้าต่างกับคนอื่นๆก็ตรงที่พระองค์ไม่ทรงเห็นประโยชน์ของการที่จะเอาจิตไปฉายแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เมื่อทรงตระหนักแล้วว่าการที่จะพ้นทุกข์ได้เป็นการถาวร มีทางเดียวคือปฏิบัติตามมรรค หรือมัชฌิมาปฏิปทา พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนสาวกคือลูกศิษย์ให้ตั้งใจเดินตามทางสายกลางเส้นนั้น คือให้เอาจิตไปพิจารณาจนเห็น และเข้าใจอริยสัจ ไม่ทรงสอนให้เอาจิตไปฉายเพื่ออวดอิทธิฤทธิ์ ในพระพุทธวัตรปรากฏว่า พระพุทธเจ้าเองทรงแสดงปาฏิหาริย์อยู่บ้าง แต่ทุกครั้งก็ทรงกระทำโดยมีพระประสงค์ที่จะใช้เป็นอุบาย เพื่อชักจูงหน้อมนำให้ผู้อื่นคลายมิจฉาทิฏฐิ และตระหนักในคุณค่าของการเดินตามทางสายกลาง เพื่อจะได้พ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าแล้ว ต้องไม่นอกครู รู้ตัวแล้วว่ามีพลังจิต อย่าเอาพลังนั้นไปใช้ในทางที่ผิด เช่นเอาไปปลุกเสกเครื่องรางของขลังหรือบอกหวย พลังที่ใช้ไปในทางที่ผิดเช่นนั้น ไม่ช้าก็เสื่อม พลังจะอ่อนและจะไม่ขลังต่อไปอีก แต่ถ้าใช้ในทางที่ถูกโดยมีมัชฌิมาปฏิปทาเป็นหลัก พลังจะไม่มีวันเสื่อม มีแต่จะแก่กล้ายิ่งขึ้น ถ้าคิดจะพ้นทุกข์อย่างพระพุทธเจ้า อย่างครูของเรา จำเป็นจะต้องใช้พลังที่พิเศษสูงและแรงจริงๆมิฉะนั้นอย่าหมายเลยว่าจะหลุดพ้นไปจากแรงดึงดูดอันมหาศาลของโลกคือกิเลสตัณหาได้ ใครที่ได้พลังไปแล้วแต่กลับเอาไปใช้ตามกระแสโลก คือปล่อยตัวปล่อยใจไปตามโลก โกรธ หลง ก็เหมือนนักว่ายน้ำที่เก่งแต่ไม่รู้จักใช้กำลังของตนว่ายทวนหรือตัดกระแสน้ำแต่ปล่อยตัวไปตามกระแสน้ำมันจะไปถึงเหนือน้ำและขึ้นไปบนยอดเขาได้อย่างไร ในที่สุดก็ได้แต่พยุงตัวเอง และไปโผล่ในทะเลโน่นเท่านั้นเอง คำสอนของพระอาจารย์บ้างและครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆ ผุดกลับเข้ามาในความทรงจำของเขา ชัดทุกถ้อยคำ เหมือนกับว่า ท่านเหล่านั้นกลับมายืนทวนคำและประโยคเหล่านั้นอยู่ตรงหน้า เมื่อได้ยินแล้วธนุษรู้สึกว่า ตัวของเขาเบา และซาบซ่านไปทั่วขุมขนทั้งล่าง ขณะนั้นเขาไม่รู้สึกว่ามีห้องนั้นอยู่ ไม่รู้สึกว่ามีผู้ควบคุมทั้งสองคนอยู่ธนุษรู้สึกเป็นอิสระทั่วทั้งกาย กุญแจมือที่ลัดข้อมือทั้งสองไพล่ไหวข้างหลังนั้น ก็ดูเหมือนจะไหลแรงไหลอิทธิพล ลัดลึงเขาไหวไม่ได้ เสียงกุญแจมือที่หล่นจากข้อมือของธนุษ ลงไปกระทบผืนนั้น ดังชัดเจนพอที่จะปลุก ให้ผู้ควบคุมทั้งสองคนสะดุ้งสุดตัว ชายทั้งสองเพ่นเข้ามาหาเฉลยในอาการพร้อมที่จะสกัด หรือยับยั้งการต่อสู้หรือหลบหนีของธนุษ แต่เมื่อเห็นเฉลยร่างสูงผิวคล้ำ อย่างนั่งนิ่งหลับตาอยู่ ไม่มีอาการแสดงว่า รู้เห็นในเหตุการณ์ใดๆ ผู้ควบคุมทั้งสอง ก็ชะงัก และยืนตะลึงอ้าปากค้าง คนที่ได้สติก่อนปลาดเข้าไปเขย่าร่างของธนุษ พลางหลองว่า เฮ้ย เอาอีกแล้ว มึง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 ไขกุญแจมือได้เองยังไงวะ ขณะที่ธนุษลืมตาขึ้น และจ้องดูผู้ควบคุมทั้งสองด้วยแววตาปกติ ผู้ควบคุมอีกคนหนึ่ง ก้มลงหยิบกุญแจมือคู่นั้นขึ้นมาถือและมอง แล้วพูดเสียงเหมือนลำพึงว่า มันมันมันไม่ได้ไม่ได้ไขกุญแจมือหรอก กุญแจยังติดอยู่ทั้งสองข้างเลยวะธนุษถือโอกาสนั้นเปลี่ยนอิริยาบถ และเลื่อนมือทั้งคู่มาวางถอนกันไหวบนตัก เขาตั้งใจที่จะไม่เคลื่อนไหวให้เร็วหรือฉับพลัน เพราะไม่ต้องการที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจผิด คิดว่าเขากำลังจะต่อสู้ อดีตนิลาโยภิกขุ ยังไม่คิดที่จะพูดอะไร และสังเกตเห็นว่า คนทั้งสองมีท่าทางที่เป็นปฏิปักษ์น้อยลง แต่มีกิริยาที่ส่อความพิศวงมากกว่า คุณ คุณไม่ได้ใส่กุญแจ แล้วกุญแจมันหลุดออกมาได้ยังไง คนหนึ่งถามโพล่งออกมาธนุษตระหนักว่า บัดนี้ สรรพนามของเขาเปลี่ยนจากมึงเป็นคุณแล้ว ผมไม่ทราบ กุญแจมันหลุดออกไปเอง เขาตอบอย่างสุภาพตามความเป็นจริง คุณคุณคุณไม่ได้ลูดหรือไขมันออกหรือ อีกคนหนึ่งถามบ้าง คุณดูมือผมสิว่ามีรอยกุญแจหรือรอยคลูดหรือถูหรือเปล่าธนุชชูมือทั้งซ้ายและขวาขึ้น และจะขนตัวผมอีกทีก็ได้ ว่าผมมีลูกกุญแจผีหรืออะไรที่จะใช้เป็นลูกกุญแจอยู่ในตัวหรือเปล่า ชายทั้งสองคนก้าวเข้ามาประชิดตัวเขา คนหนึ่งขวาข้อมือของธนุช ยกขึ้นไปสำรวจอย่างใกล้ชิด และพินิจพิเคราะห์ ขณะที่ชายอีกคนหนึ่งทำท่าจะขนตัวธนุช ชายคนแรกก็ลองห้ามว่า เฮ้ย ขนหาอะไรอีกล่ะ ก็เราขนแกเองจนทั่วแล้วเมื่อตอนที่แกเข้ามาในห้องนี้ ถามจริงๆเถอะครับพี่ พี่มีวิชาหายตัวและสะเดาะกุญแจใช่ไหม ผู้ถามเริ่มนับญาติ เปล่าเลยธนุชตอบ และซ่อนยิ้มไว้ได้ เขารู้ว่าเขามิได้กำลังมดเท็จกับอีกฝ่ายหนึ่ง คำตอบของเขาเป็นความจริงทั้งสิ้น ผมไม่ได้มีวิชาล่องหนหายตัวหรือสะเดาะกุญแจอะไรทั้งนั้น คุณก็เห็นว่าผมนั่งของผมอยู่ตรงนี้ ไม่ได้เคลื่อนไหวหรือทำอะไรเลย อะไรที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเอง ผมไม่ได้มีส่วนรู้ไม่ได้มีส่วนเห็น ไม่ได้สั่งไม่ได้บังคับให้เกิด นี่แปลว่าคุณอาจจะหายออกไปจากห้องนี้เฉยๆโดยที่เราไม่รู้ อย่างนั้นก็ได้ใช่ไหม อีกคนหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงแสดงความวิตกกังวล คำถามนั้นไม่ต้องการคำตอบ แต่ชายร่างสูงผิวคล้ำก็สนองอย่างสุภาพอ่อนโยนว่า นายของคุณกับผม มีธุระที่ขังยังทำไม่เสร็จกันอยู่ เวลานี้ถึงหากจะออกไปได้ ผมก็ยังไม่ได้ไปล่ะครับ จะคอยอยู่ที่นี่ก่อน แล้วเราควรจะใส่กุญแจมือพี่อีกไหม คนที่อุปโลกตนเป็นน้อง ถามแสดงความไม่มั่นใจในตนเองอย่างโจงครึ่ม ถ้าคุณปล่อยผมไว้โดยไม่ใส่กุญแจมืออย่างนี้ นายคุณกลับมาเจอ คุณก็ซวยนะสิธนุชวิเคราะห์และวิจัยให้ ใส่กุญแจมือผมไว้อีกอย่างเก่าเถอะ ไม่ต้องให้แน่นหนานักก็ได้ รับรองผมไม่หนีไปไหนหรอก เหมือนกับนัดกันไว้ ในทันทีที่กุญแจมือถูกสวมกลับเข้าไปรอบข้อมือของธนุษอย่างเรียบร้อยแล้ว ประตูห้องก็เปิดออก ชายผู้เป็นหัวหน้าเดินลงส้นเข้ามาในห้อง แล้วสั่งด้วยเสียงหนักและเฉียบขาดว่า เอาละ เอาตัวไอ้หมอนี่ออกไปขึ้นรถได้แล้ว เอาถุงสวมหัวมันเสียก่อน ไม่ต้องถอดกุญแจมือนะ เดี๋ยวจะเผลอปล่อยให้มันหนีหรือต่อสู้ระหว่างทางได้ล่ะ เดี๋ยวกูจะพลอยซวยไปด้วย ขณะที่กำลังถูกควบคุมตัวออกจากห้อง ไปยังรถยนต์ที่จอดคอยอยู่ข้างนอกนั้น ธนุษประเมินสถานการณ์อย่างรวดเร็ว ชายร่างสูงผิวคล้ำยังมั่นใจอยู่ว่า ผู้ควบคุมตัวเขาแต่ยังไม่ทำอันตรายเขา จนกว่ามันจะแน่ใจแล้วว่า ไม่ต้องอาศัยเขาต่อไปอีก ซึ่งจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อมันได้ตัวลำเพาและสถาปนามาแล้ว และบังคับให้เขากับคนทั้งสอง ใช้รหัสเสียงเปิดแฟ้มข้อมูลออกได้แล้วเท่านั้น ถึงตอนนั้น ทั้งเขา ลำเพา และสถาปนา จะหมดประโยชน์สำหรับทรชนกลุ่มนั้นโดยสมบูรณ์ ธนุษเดาว่าการที่เขาถูกย้ายที่ควบคุมคราวนี้ เป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์นั้น ซึ่งหมายความว่า เขากำลังถูกย้ายเพื่อให้ใกล้ลำเพาและสถาปนาเข้าไป เพื่อให้สามารถใช้รหัสเสียงทั้งสามคนและสามเสียง เปิดแฟ้มข้อมูลของยุทธการดับดาว เมื่อสันนิษฐานเช่นนั้นแล้ว ธนุษก็ตระหนักในความเปล่าประโยชน์ของการคาดคะเนนั้น ไม่มีอะไรที่เขาจะทำได้ในขณะนั้น และในทันทีที่ตระหนักเช่นนั้น ชายร่างสูงผิวคล้ำ อดีตนักรบผู้ผ่านสนามมาแล้วอย่างโชคโชน ทั้งในและนอกประเทศ ก็หยุดใจของตนมิให้ฟุ้งซ่านต่อไปอีก พอรถยนต์เคลื่อนที่ออกจากที่ไป อานาปานสติของเขาก็เริ่มทำงาน และผ่านขั้นตอนของฌาน เข้าไปสู่ความสงบที่สมบูรณ์ ในช่วงเวลาไม่ถึงนาที จบตอนที่ สามสิบสี่ แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ